บอบอ อากาศดีมาก วัวเต็มเลย ใครมาแล้วก็ทักทายกันได้นะจ๊ะ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านถ้วน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศอินเดีย อากาศหนาว อยู่อินเดียครับตอนนี้ นี่ ลูกพี่วัวเดินเต็มเมือง ถ่ายคลิปไปให้ดูด้วย เดี๋ยวไปตัดคลิปให้ดู อันนี้แม่น้ำคงคานะ นี่สะอาดมากนะคงคาตรงนี้ อยู่ที่ฤาษีเกตนะครับ นี่ อยู่ อุตรขันธ์ ฤาษีเกต อย่าลืมไปกินของดีอินเดีย อ่าไปกินมาแล้วนะครับ ไปลองกินมาแล้ว พวก สตรีทฟู้ดแซ่บอร่อยมาก ชอบแต่วัววัวเมืองเนี้ย คือไม่หลบรถอะ ลูกพี่วัว สาวอินเดียแจ่มครับ แจ่มนะ มีแจ่มๆเยอะนะ เจอใน airport เยอะมากนะครับ สวยๆขาวๆ ในตาคม น่ารักมาก เนี่ย ใครบอกว่า แม่น้ำคงคาสกปรกต้องมาดูที่นี่ เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เนี่ยใสมากเลยนะ น้ำใสนะ ตรงนี้เป็นเป็นต้นน้ำนะครับ เป็นต้นต้นน้ำของแม่น้ำคงคานะครับ อยู่ที่ฤาษีเกต อากาศก็เย็นนะ เวลาจะ ช้ากว่าเมืองไทยประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ที่อินเดียก็เที่ยงตรง อินเทอร์เน็ตแรงดีเลยมาไลฟ์ให้ดู นี่ นี่ เจ๊หยกก็มา
สวัสดีค่ะ
อืม อู่ไม่ปิดครับ อู่เปิดปกติ ผมทำผมทำงานออนไลน์ ก็ดูตลอดนะครับ เวลามี ถ้าถ้ามีปัญหามี ยังไงอะจะนัดรถเข้า service หรือว่าถามปัญหาก็ ถามเข้ามาทาง inbox ของเพจได้เลยนะ ใน Facebook ผม on ออนไลน์ตลอดนะครับ หรือไม่ถ้าโทรไปที่เบอร์ เบอร์ส่วนตัวผมก็จะเป็น เลขานะครับ เลขารับสาย นี่อากาศดีนะ ตอนนี้รอรอเรือข้ามฟากอยู่เพราะว่าสะพานตรงเนี้ยเขาปิดปรับปรุง โรงแรมผมจะอยู่ตรงแถวๆนี้แถวๆตรงนี้นี่นี่นี่โรงแรมอยู่นี่ แต่ว่ามันข้ามสะพานไม่ได้ มันต้องใช้เรือ สะพานปิดปรับปรุงเลยต้องมารอเรือเรือก็ถ้าเกิดว่าคนไม่เต็มแม่งก็ไม่มาสักทีเนี่ยไอเรือลำเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เรือยนต์เนี่ย เครื่อง overhaul เครื่อง สอง แอล overhaul ประมาณ ประมาณห้าหมื่นอ่ะนะถ้าเอาสวยๆห้าหกหมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ความเสียหายด้วยสี่ห้าหกหมื่น อะไรแท้นะครับ อะไรแพงพอๆวีโก้นะ สอง แอล อย่าคิดว่าเครื่องแบบ เก่าๆแล้วมันมันถูกนะไม่อะไรยิ่งเก่ายิ่งแพงนะครับ รถรุ่นเก่าก็พอๆกับรถรุ่นใหม่นะเผลอๆแพงกว่าเพราะว่ามันผลิตญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะนอกประเทศถ้าเป็นอะไรแท้มาละ เรือมาละ เนี่ย น้ำ สะอาดนะน้ำอินเดียน้ำที่ คงคาเนี่ยส่วนมากยูทูบเบอร์ชอบไปถ่ายที่พาราณสี ก็คือ ตรงเนี้ยเขาห้ามโยนศพห้ามลอยศพลงน้ำนะครับ เป็นกฎหมายห้ามไว้ถ้าเกิดว่าจะลอยศพตามประเพณีของศาสนาฮินดูต้องไปลอยที่พาราณสี ซึ่งห่างจากที่นี่มากๆนะครับ ตรงนี้น่าเที่ยวจริงๆครับ สวย แล้วก็อากาศดีมากนี่เห็นไหมดูเสื้อแดง นี่สาวอินเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เป็นไง นี่เห็นไหม สาวอินเดียนะ มีแต่แจ่มๆใครบอกสาวอินเดียไม่สวย มีแต่คมๆทั้งนั้นโธ่ มีแต่แบบ แจ่มอะ ที่เราดูในหนังมีแบบ เจ้าเนื้ออ้วนๆอวบๆเนี่ยแต่ที่นี่ โอ้สุดยอด แจ่ม สวยนะครับ ลุงคนเนี้ย ดุหน่อยนะ คนอินเดียน่ารักครับเป็นคน friendly เป็นคน friendly มากๆน่ารัก ผู้หญิงก็น่ารัก อันนี้คนสมาชิกมารอ รอขึ้นเรือ ตรงนี้เป็น community ของวัวนะครับมาเมื่อไหร่ก็เห็น วัวมันจะนอนอยู่เนี่ย ไม่มีบ้านนะเป็นวัวพเนจร คุยขยะกินเนี่ยมาแล้วสาว สาวอินเดีย นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะโดยเฉพาะทางฝรั่งอะนะผมไม่รู้ว่าชาติไหนบ้างแต่ว่าฝรั่งเยอะ ที่เราเรียกก็คือฝรั่งใช่ไหมเป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ ยุโรปฝรั่งอเมริกาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับฝรั่งเศสก็มี เท่าที่ ดูนะ ใช่ ตามมาเพราะดูสาวใช่ครับใช่ถูกต้อง ยางทองมาดูสาวเดี๋ยวจะขึ้นเรือละ อยากไลฟ์ให้ดูในตลาดอะแต่ว่าเพิ่งได้เน็ตเมื่อวานตอนเย็นๆเองนี่มาสองวันแล้ว เมื่อวานเพิ่งเพิ่งได้ซิมมา มาสองวันแล้วเพิ่งได้ซิม แต่เน็ตแรงใช้ได้นะ อยู่นี่เขาแบน TikTok นะ TikTok เล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่า Facebook Instagram แล้วก็ YouTube เนี่ยเล่นได้ปกติ TikTok เขาแบนเพราะว่ามันเป็นของจีน อินเดียกับจีนค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันนะครับ ก็คือเขากลัวมาเก็บข้อมูลของประชากรของเขานะครับ พอรู้ว่าเป็นแพลตฟอร์มของจีนเขาก็แบนเลยไม่ให้เล่น TikTok อะไรที่เป็นจีนเขาแบนหมดอะให้ทาย ให้ทายว่า รถที่ประเทศอินเดียเนี่ยยี่ห้ออะไรเยอะ อาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ ใครทายถูกบ้างนี่อันนี้ อันนี้เป็นเพื่อนนะครับทีทันเดอร์มาด้วยกัน ไปส่วนตัวครับ มามาส่วนตัวนะ ไม่ได้มาทัวร์นี่เดี๋ยวจะให้ดู โอเค เห็นไหมลุงจะบอกให้ไปนั่งข้างในนะอย่ามานั่งนี้ ไม่ได้นะ
เราต้องไปนั่งข้างในข้างในอะดิเขาจะให้เราไปข้าง
เนี่ยน้ำดูดิ สะอาดนะ น้ำเขาไม่มีขยะเลย
เหมือนเหมือนเหมือนมรกตเลย
อืม อืมฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เขาบอกให้ขยับไปอีก
แกบอกชิดใน ชิดในหน่อยนะ
เดี๋ยวคนอื่นง่าย
เนี่ยอันนี้เขาเรียก rafting นู่น เดี๋ยวจะไปเล่นละเห็นไหมที่มีเรือพาย เรือยางเนี่ย หนาวมากไหมหนาว หนาวนะครับ ตอนเช้าหนาวมาก น้ำ น้ำสวยเป็นสีเขียวมรกตนะครับ เขียวสวยเลย สาวอินเดียก็สวย
สาวไทยเลย
สาวไทยก็สวยเนี่ยสาวไทยก็สวย
สวยมีเมียผมคนเดียวนะ
<laughs>
นอกนั้น
เนี่ย
คุณไม่ไร
แกรอรอผู้โดยสารแกก็นอนใจเย็นกินเต็กแล้วโซน้ำนั่งรอไปเถอะไม่เต็มกูก็ไม่ออกอะ Frontier แซด ดี สามสิบซ่อมหัวฉีดกับอาการ เหมือนวาล์วรั่ว เร่งแล้วดังปอดปอด ไปเช็คกำลังอัดดูก่อนครับ ถ้าถ้าคิดว่าวาล์วรั่วนะ
เอ้า
อยากให้คนไทยได้มาเที่ยว อาหารที่นี่ อ่ะ เอาพูดถึงที่บ้านเราก่อน คือ ผมมาเนี่ย ต้องเตรียมตัวปรับสภาพอาหารนะ เพราะว่าต้องทานเจนะครับ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นเมือง เมืองที่มาเนี่ย เขาทานมังสวิรัติกันหมด
เห็นแล้วลูก แม่สีตอบมาแล้ว
พวก อาหารต่างๆ จะเน้นเป็นแป้ง แป้งถั่ว แล้วก็พวกเส้นอะไรเงี้ยนะ เป็นผัก ผักไม่ค่อยมีหรอก เน้นเป็นแป้งเป็นถั่ว ตอนก่อนมาก็คิดว่าเอ้ยแม่งจะลำบากเรื่องอาหารแน่นอนเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะ อาหารอร่อยนะอาหารอร่อยมากๆเลยอาหารเจเขาเนี่ย โคตรอร่อยเลยกินง่าย กินง่ายมากนะครับ ต่างจากบ้านเราอะไรเยอะไหมสภาพรวมๆเอ่อ บรรยากาศในในในฤาษีเกตเนี่ย มันจะคล้ายๆกับภูเก็ตบรรยากาศนะเมืองนะ คล้ายๆคล้ายๆกับภูเก็ตในโซนโซนท่องเที่ยวโซนตลาดอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อการเป็นอยู่ก็ก็ง่ายนะแต่ว่า มันมีจุดเด่นเอกลักษณ์ของ อินเดียก็คือ เอะอะแม่งบีบแตร บีบแตรไว้ก่อนแต่ก็ไม่มีลงมาใส่กันกลางถนนนะไม่มีลงมาแบบมันเหนียวกันเลยไม่มี บีบแตรอย่างเวลาถ้าสมมุติเราขับรถมา แล้วตามหลังมีมีคันข้างหน้าเราก็บีบแตร ผมที่ผมสังเกตดูนะเขาจะบีบแตรให้สัญญาณกันว่าเอ้ยกูอยู่ข้างหลังนะเว้ย
เนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ยไม่มีรถ
แล้วอย่างจะแซง ถ้าบ้านเราจะแซงปุ๊บต้องเปิดไฟเลี้ยวถูกไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาแต่ที่นี่ไม่บีบแตรปุ๊บกูแซง เราก็บีบแตรยาวจนกว่าจะแซงพ้น เป็นการบอกว่ากูแซงนะ ให้รู้ว่าเออมีมีรถแซงขึ้นมานะ อย่างบางทีอยู่เหลี่ยมเขาแบบเราจะแซงช่วงโค้ง เขาจะตั้งลำปุ๊บแล้วเขาจะบีบแตรแล้วก็บีบแตรยาวแล้วก็แซงตรงโค้งไปเลย เป็นสัญลักษณ์บอกว่าเอ้ย กูแซงอยู่นะให้รถคันข้างหน้าแล้วก็รถคันที่สวนมาเนี่ยรู้นะครับ มัน มันมาก นะ แต่ถ้าไปบีบแตรอย่างนี้แถวบ้านเราเนี่ยมีลงมาใส่กันกลางถนนนะ มาวันสองวันก็ชินแล้วเสียงแตรอินเดียนะครับ ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่เนี่ยน่าตั้งโรงงานแตรขายแตรมันต้องพังบ่อยๆแน่ๆเลย มันใช้แตรตลอดนะครับ รอผู้โดยสารอยู่ ตะกี้ไปตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้เนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นวัด วัดอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่นี่ วัด สูงมาก สิบสามชั้น ขึ้นไปวัดส่วนมากผมก็จะเน้นไปวัดไปสักการะ นะครับ อ่ะทายทาย รถยี่ห้ออะไรเยอะที่สุดในอินเดียถ้า ถ้าพูดถึงอินอินเดียรถที่เรารู้จักก็จะยี่ห้ออะไร ทาทาถูกไหม ที่ขายในบ้านเรา แต่ว่า รถที่ขายดี ที่เห็นนะที่เยอะที่สุดในอินเดียเนี่ย ให้ทายอ่าถูกต้องมีคนทายถูกแล้วซูซูกิถูกต้อง ทั้งเมืองจริงๆนะครับซูซูกิฮอนด้าเนี่ยผมมาสามวันละผมเห็น Honda อยู่สามคัน เบนซ์เห็นคันหนึ่งฮุนไดเห็นไม่เกินสิบคัน เกียร์เห็นคันหนึ่ง แล้วก็ยี่ห้อมหินทราของเขา แต่เยอะที่สุดเลยเนี่ยกลับเป็นซูซูกินะครับ ซูซูกิเนี่ยเยอะเยอะมากๆทาทาเนี่ยจะเน้นเป็นรถใหญ่เป็นรถบัสรถบรรทุกอะไรเงี้ยนะทาทาเยอะ เป็นรถพวกรถรถใหญ่รถหนัก แต่ถ้ารถที่เยอะที่สุดในเมืองที่ใช้เยอะจริง ๆ เนี่ย จะเป็นซูซูกินะครับ
ดูเหลืองต้น
โตโยต้าก็จะมีบ้างประปราย
ลายดอกไม้ หลังคา มีลายดอกไม้ตอนนี้
ใช่ซูซูกิในอินเดียมีมีเยอะนะครับ
เอาบางคนก็พอเพียงอุ้ย
มีเยอะ มีหลายรุ่นนะครับ
ผู้ไทย
เนี่ยลุงก็นอนเย็นเต็กเลย ผู้โดยสารไม่มากูก็ไม่ไป ไม่มีรอบออกอะ
ไม่ใช่นะคะ
ก็นอนรอนะ นอนนั่งรอลุงตื่น
แล้วก็มองเห็นตัวปลาเลย
ถึงจะได้ไป เขาฟังเราไม่รู้เรื่องหรอก
ทะเลสีขาว สะอาด
มอไซค์แถวนี้ก็เยอะนะ มอไซค์ มอไซค์เยอะมาก บีบแตรแม่งทั้งวันอะ ขนาดใน ในตลาดอะ คือตลาดแบบเหมือนถนนคนเดินอะ ก็มีมอไซค์วิ่งแล้วก็บีบแตรกันทั้งตลาดเลย
มาแล้วครับ
ฝั่งอินเดียเขานิยมใช้กระบะไหม ไม่ครับ กระบะน้อย
นี่เรือนะคะ
จะเป็นรถเก๋งเยอะนะครับ
หญิงส้มอยู่นี่ค่ะ
รถเก๋งเยอะกว่า
เดี๋ยวนะ
อารมณ์มันจะคล้ายๆกับทาง
เดี๋ยวเรากำลังจะลงน้ำนะคะ
มาเลย์อะ
เพราะว่าตอนนี้
ประมาณนั้นอะ
จะจับลงน้ำหมดเลย
รถเก๋งเยอะ
แต่ว่าคงจะ
กระบะไม่ค่อยมีหรอก
คงจะเห็นยากเพราะมัน
มีรถเก๋งแล้วก็เอส
ไม่มีใครเห็น
ยู วี โตต้าก็เห็นน้อยนะ
ได้ จะเป็นน้ำ
โตต้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อีซูซุไม่เห็นเลย
ก็ ท่านท่านก็มีโอกาสได้เห็นใน ไลฟ์สด ก็เหมือนได้เที่ยวด้วยกันเนาะแต่ก็
ยังไม่ออกครับที
มองอีกด้านหนึ่งของคำว่าอินเดียอินเดียนั้น
รอลง
ที่สวยงามก็สวยงามที่สุดไม่แพ้
แต่ อินเดียโรงหนังเยอะไหม ยังไม่เห็นนะ
ในโลกเหมือนกัน
ยังไม่เห็น
แต่
อาหารข้างทางอะไร
หลายท่านบอกว่า
ผมกินโมโม่กิน
ไปอินเดียเรา
เอ่อ แม็กกี้
ไม่รู้จะเป็นยังไง
แม็กกี้เนี่ย
แต่ขอตอบ
เป็นผัดมาม่า
เลยส่วนตัว
นะที่จะต้องมีทุกร้าน ต้องมีทุกร้านเลยนะครับ
สวยงามมาก
แม็กกี้เป็นคล้ายๆ คล้ายๆผัดมาม่าแหละ ใส่พวก
ๆเสมอถ้าคุณไปถูกจุด
พริกหยวกใส่
ถูก
แครอทอะไรเงี้ย
ทำให้เรา
อร่อย โมโม่ก็อร่อย เดี๋ยวผมทำคลิปไว้อยู่ สตรีทฟู้ดอินเดีย ก็แวะ แวะทานหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ของ
ขวาครับ พวงมาลัยขวา
มันห่างจาก
ขวาทั้งเมือง
พุทธคยาเยอะมาก
วิ่งเหมือนบ้านเราเลย น่ามาขับรถที่เนี่ย น่าจะมันนะครับ
ที่นี่
คือแบบ นึกอยากบีบแตรก็บีบอะ
ถ้าท่านจะมาท่านต้อง
ก็มีแบบ
นั่งเครื่องมาลงที่นี่
มีด่ากันบ้าง แต่ก็แบบ
ต่อเครื่องมา
เออก็ไม่ได้อะไรกันอะ
แล้วก็นั่งรถมาอีก แล้วก็
ค่าเดินทางหลักหมื่นนะครับ
ต้องศึกษาค่ะถ้าท่าน
ผมมาประมาณ สิบ วัน
เป้าหมายท่าน
กลับอาทิตย์หน้า
มาเพื่ออะไร
เดี๋ยวก็กลับแล้วไม่นาน
ถ้ามาหา Wi-Fi Wi-Fi ก็
ลองมาดูเป็นประเทศที่
ได้อะไรล่ะ
อินเดียเนี่ย เป็นประเทศที่ผมไม่อยากมาเลย
ถ้ามาหา Wi-Fi Wi-Fi แล้วท่านได้อะไร
เป็นอันดับต้นๆนะ เป็นประเทศที่ผมกลัว
นะเพราะว่า
คือเราเสพใน YouTube อะนะในโซเชียล
เมื่อวานมีคำหนึ่งที่แบบ
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเราเสพมาเยอะ
น่าประทับใจ
สตรีทฟู้ดเอย
ว่า ครูท่านกล่าวว่า
ผู้คนเอย แล้วก็
เจอหน้าถามมี Wi-Fi ไหม
การเป็นอยู่ความ เขาเรียกอะไรอะ
ยังไม่ถามอย่างอื่นเลย
สังคมของเขาอะ
แล้วก็ Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi อะไร Wi-Fi อย่างเงี้ย
มัน มันทำให้ผมไม่อยากมาแต่พอมาจริง
ถามว่าชีวิตได้อะไร
ๆ แล้วเนี่ย
มาเพื่อ
มัน
มาทำอะไร
มันกลับไม่เป็นอย่างที่เราคิด
ก็แสดงว่า
นะสำหรับอินเดีย
การที่เรา
ดีนะครับ
ก้มหน้า
ดีมาก
อ่านสื่อเขียนสื่อ
ภาษาก็ง่ายนะ ถ้าใครได้ภาษาอังกฤษคือ
ไม่เคยเงยหน้า
คนอินเดียพูดภาษาอังกฤษได้แทบจะทุกคนนะครับ เป็นภาษา เป็นภาษาที่เขาต้องเรียน
สมาธิ
เด็กๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ
ขาดการแยกแยะ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ใช่ ในยูทูบคือชอบไปหาคอนเทนต์อย่างแบบ
ทุกสิ่งอย่าง
ไปก็ชอบไปถ่ายพาราณสีกันนะไอ้ตรงที่แม่น้ำคงคาเขาสกปรกสกปรกอ่ะ
อันนี้คือไม่รู้แม่น้ำก่อน
ไม่ค่อยมาถ่ายแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยนะ
อีก
เนี่ย
อีกสักพักกลับ
ใสมากเหมือนน้ำ
แม่น้ำคงคา
มา
มรกต
ใสๆอย่างเงี้ย เขาไม่ถ่าย เขาไปถ่ายที่แบบลอยลอยศพเผาศพ ริมฝั่งแล้วก็เอาศพไปลอยน้ำแล้วก็มีเอ่อของเน่าของเสียอะไรเงี้ย อันนั้นคือปลายน้ำ
สัญญาณไม่ชัด
ไม่แน่ใจ
ภาษากลางเขาคือภาษาอังกฤษถูกต้องครับ
वो बताओ टिकट वाले बोलो वहाँ पे आवाज दो।
เนี่ยเริ่มบ่นลุงแล้ว อ๋ออยากไปเหมือนกันนะไต้หวัน ไต้หวันไปมาง่ายครับ นี่ประกาศแล้วอ่ะ
कितने लोग हो गया? आप इधर बैठो भैया। हेलो hello come balance balance balance.
อ่าลุงลุงเตือนแล้ว ฮะ
balance กันเอาเขาให้ออก
इधर आ जाओ इधर।
อ๋อ balance ให้ balance เรือ เนี่ยเขาจะ
Balance balance balance.
เขาจะสำเนียงอินเดีย แต่พูดภาษาอังกฤษค่อนข้างฟังยากนิดนึง อ๋อมีรถเหาะไหมยังไม่เห็น ถ้าเห็นจะถ่ายไปให้ดูนะรถเหาะ แล้วก็อะไรนะมอไซค์ที่มันสไลด์ใต้ใต้รถสิบล้ออะโคตรเท่เลย บอลิวูดนะจินตนาการล้ำเลิศ ไปละเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโคตรใสเลยใสยังกับทะเลดูดิสะอาดกว่ากว่าแบบ แม่น้ำบางสายบ้านเราอีก ดูเห็นไหม สะอาดมาก เดี๋ยวผมจะลงน้ำคงคาด้วยคือ ผมนับถือ ฮินดูด้วยนะครับก็กราบพระด้วยแต่ว่าผมมีความศรัทธาในศาสนาฮินดูในหลักธรรมคำสอนในองค์องค์เทพฮินดูไม่ได้ไม่ได้ศรัทธาเป็นแบบมูเตลูร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยนะคือศรัทธาในหลักคำสอนของศาสนา ในความเชื่อของศาสนาฮินดูคือแม่น้ำ แม่น้ำคงคาเนี่ยไหลลงมาจากมวยผมของ พระศิวะเจ้าเนาะถ้าใครได้มาอาบเนี่ยจะล้างล้างมลทินล้างบาปทำให้มีความสุขอะไรเงี้ยอธิษฐานอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็ไม่ได้มากันบ่อยๆผมมา ไม่รู้อาจจะเป็นครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตก็ได้เดี๋ยวจะลง ลงแม่น้ำคงคาด้วย นะครับนะเห็นไหมฝรั่ง
เสร็จแล้วเนี่ยไม่ทันถ่ายรูป
ฝรั่งก็ลง
ไม่ทันถ่ายรูปเสร็จ
เนี่ย ถึงแล้วเห็นไหมนั่งเรือประมาณหนึ่งนาทีข้ามฝั่งประมาณ ยี่สิบบาทคนหนึ่ง ลุงก็แซบละวันหนึ่งได้สัก ยี่สิบสามสิบถ้วยยี่สิบสามสิบเที่ยวก็ เป็นพันแล้ว ลุงเกาตูดด้วย ลุงลุงเกาตูดแล้วก็เอามือไปดมด้วยเมื่อกี้ ผมมา
นี่ถ้ารถข้ามสะพาน
มา ที่ฤาษีเกตแล้วก็จะไปเดลีแล้วก็จะไปอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ ไปหลายเมืองอ่ะสิบวันอ่ะ ถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะไป rafting กันไป ล่องแพเรือยางกัน extreme กันหน่อย
แม่น้ำคงคาตรงนี้ก็ได้นะ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดกลางวันก็จะไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่ ดูกันหกสิบกว่าคน เนี่ยเดี๋ยวจะพาดู บ้านเขา มัน feel คล้ายๆป่าตองนะตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยตรงในในกลุ่มในตรง กลุ่มบ้านเรือนที่ผมเดินมาเนี่ย feel มันจะคล้ายๆป่าตองอ่ะเออแต่มันไม่มีผับไม่มีบาร์เลยนะมันมีร้านขาย ร้านขายของ เดินกับเดินเป็นหลัก เห็นไหม โคตรสวย อ่าลุงอินดี้ใช่ ลูกน้องไป ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะพาเที่ยวในประเทศเพราะว่า มันออกมันออกต่างประเทศกันลำบากพวกลูกน้องผมมันติดกระท่อม ติดน้ำท่อมแล้วมันเอาออกไม่ได้ มันบอกสารภาพตามตรงเลยถ้าไปแล้วไม่มีน้ำท่อมเนี่ย มันไม่ไป ค่าใช้จ่ายแพงไหมไม่แพง หลักหมื่นอะมาสิบวันอะ แล้วแต่แล้วแต่เราจะไปเลือกเมืองนะครับ
มาเร็ว ไปตรงไหนต่อเรือ โบ๊ท
โคตรชันอะทางบ้านเขา
ไปดูเรือ ไป rafting
อันนี้อันนี้ อันนี้ทำความสะอาดหู
ปั่นหูไม่รู้เป็นอะไร
เอียคิน